ละคร FC เรื่องหนูรักยายที่สุดในโลกเลย ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของพี่โบกันนะ คุณดูสิคะ ราคาข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน กรุงเทพนะ ไม่ใช่ชนบท จะถูกได้ยังไง ในลูกสองคนอีก นี่ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว คนโตเรียนมหาลัย คนเล็กเรียนอนุบาล3 เงินไม่พอแน่ เอานี้ไหมคุณ พาหนูจ้าจ๋าไปให้แม่ฉันเลี้ยง แกอยู่คนเดียวเห็นบ่นว่าเหงาอยู่ ลองโทรไปดูคุณ สวัสดีค่ะแม่ ลูกอยากให้จ้าจ๋าไปอยู่บ้านคุณแม่ และเข้าโรงเรียนที่นั่นเลยค่ะ พามาเลยลูกแม่เลี้ยงเอง จ้าจ๋ามานี่ลูก หนูต้องไปอยู่บ้านคุณยายนะ และเข้าเรียนที่นั่นเลย หนูไม่ไปได้ไหมคะ แม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่ให้พี่พลอยไปอยู่สิ พี่พลอยต้องเรียนมหาลัยต้องเรียนที่นี่ อย่าดื้อสิไปเก็บของ ก็ได้ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ป้าจ๊ะจ๋ามาส่งค่ะ อ๋อ แม่เลี้ยงให้ มาจ๊ะจ๋าอยู่กับยาย อยู่กับยายอย่าดื้อล่ะ ค่ะคุณแม่ จ๊ะจ๋ามาทานข้าวลูก ไม่มีไข่ทอด KFC และเฟรนช์ฟรายหรอคะ มีแต่ไข่เจียวแกงจืดผักรวมทานได้ไหม ทานได้ค่ะคุณยาย กินเลยลูก ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวยายพาไปดูทุ่งนา สวยไหม ว้าว สวยมากเลยค่ะ นี่คือทุ่งนาของคุณยายทั้งหมดเลยเหรอคะ ใช่จ้า คุณยายคะนั่นสุนัขใคร อ๋อ สุนัขยายเอง เล่นกับมันได้ไหม เอาเลยลูก มันชื่อเจ้าแต้ม แต้มมาเร็ว <laughs> แต้มมาเร็วๆยาย หนูหิวแล้ว หิวแล้วมาช่วยยายทำกับข้าวเลย หนูทำไม่เป็น ทำไม่เป็นก็ต้องฝึก ไปเก็บกระเป๋ามาให้ยาย กระเป๋าอยู่หลังบ้าน เก็บพริกชี้ฟ้ามาให้ด้วยนะ เอายาย กระเป๋ากับพริก จ้าจ๋า <laughs> นี่มันใบโหระพา เดี๋ยวยายไปเก็บเอง ก็หนูไม่รู้นี่คะ ยาย เอาไข่ดาวด้วยนะ ไปเก็บไข่มา อีมินขี้ไก่ ได้ไข่มาแล้วค่ะยาย เอายายไข่ ทานข้าวเลยลูก อร่อยจังเลย ยายทำไมต้องปลูกผักเลี้ยงไก่ด้วยล่ะ ที่นี่มันชนบท ใครเขาก็ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้เป็นอาหาร ดีจังนะยาย ไม่เปลืองเงินด้วย พรุ่งนี้จ้าจ๋าเตรียมตัวไปโรงเรียนนะ ค่ะ ทำไมต้องใส่ชุดเหมือนชุดอยู่บ้านเลยล่ะคะ เราไปโรงเรียนชนบท ไม่ใช่หรอ นี่ลุงโชค หนูไปโรงเรียนกับลุงเขานะ เอาเงินไป60 บาท ยายจะไปพออะไร เอานะ ถ้าไม่พอพรุ่งนี้ยายให้เพิ่ม ค่าอาหารเท่าไหร่คะ 20 บาทจ้า โอ้โห มีทั้งหลายอย่างเลย จ่ายแค่20 บาทเอง อิ่มจัง ไม่ต้องซื้อขนมทานเลย เหลือเงินตั้ง40 บาทแน่ ยาย หนูกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่เงิน40 บาท หนูคืนให้ยาย ไหนบอกว่าไม่พอ ก็หนูไม่รู้นี่ ทำไมอาหารที่โรงเรียนถูกจัง ครูเขาให้นักเรียนปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ปลูกผลไม้ แล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร ยาย ไฟดับ หนูยังไม่ได้รีดชุดนักเรียนเลย จะโวยวายทำไม หนูไม่ไปโรงเรียนนะ ผ้ายับอายเพื่อน เสียใจด้วย ยายรีดเสร็จแล้ว ไฟดับนะยาย ยายรีดกับเตาถ่าน ไปอาบน้ำเลย เฮ้ย ว่าจะไม่ไปเรียนสักหน่อย